สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอย patch ใหม่หรือว่า patch หน้านั่นเองนะครับซึ่งเป็น patch หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอัดจากเครื่อง iPad Pro เอ็ม วัน นะครับสำหรับ iPad Pro เอ็ม วัน นะครับก็มีการอัปเดตกราฟิกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวหนังสือชัดเจนขึ้นนะครับรายละเอียดของหน้าจอก็จะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องกราฟิกบน iPad Pro เอ็ม วัน นะครับก็ยังไม่มีการปลดล็อก frame rate ให้บนกราฟิกที่สูงขึ้นนะครับก็ยังปรับได้แค่ Ultra นะครับ เอช ดี ก็ Ultra เอช ดี อาร์ Ultra นะครับอย่างกับว่า iPad แต่ละรุ่นเนี่ยสเปคเท่ากันหมดนะครับตั้งแต่ iPad mini ห้า ขึ้นมานี่ปรับได้เท่ากันหมดเลยนะบางคนเขาก็จะบอกว่าเขากัก frame rate บน iPad ไว้นะครับไม่ให้ปรับให้ถึงสูงสุดได้นะเพราะว่ามันโกงอะไรประมาณนี้นะครับพอตัดภาพมาดูที่แท็บเล็ตบ้างนะครับปรากฏว่าบนกราฟิก เอช ดี อาร์ ปรับได้ถึงสูงสุดนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับปรับ frame rate ได้สูงสุดนะครับแต่ iPad Pro เอ็ม วัน ยังปรับไม่ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ สอง มาตรฐานอย่างชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทียบแบบหมัดต่อหมัดดูนะครับอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบการ์ดจอหรือว่า จี พี ยู นะครับในการประมวลผลของ สาม ดี นะเราจะเห็นได้ว่ากินขาดตั้งแต่ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับแต่ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด ก็ยังปรับไม่ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ iPad Pro เอ็ม วัน นะครับซึ่งแรงกว่าตัว Tab เอส เจ็ด โคตรๆเลยนะครับแต่ก็ยังปรับไม่ได้เท่า Tab เอส เจ็ด นะทำให้เราเห็นได้ว่าเกม Pubg Mobile มีคุณภาพแบบ สอง มาตรฐานอย่างชัดเจนเลยนะครับที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่าอยากให้ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเปิด frame rate สูงสุดบน iPad นะครับหลายๆรุ่นเลยนะครับตอนนี้ iPad Air สี่ ก็ยังไม่สามารถเปิด frame rate สูงสุดได้บนกราฟิกที่สูงขึ้นนะครับสักพักเดี๋ยวพวกโลกสวยก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยปรับไม่ได้แล้วก็พูดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับซึ่งพวกโลกสวยพวกนี้นะครับมันมีมันสมองแค่ แปดหมื่น เซลล์นะครับมันคิดไม่ได้หรอกนะครับว่าผมทำคลิปเพื่ออะไรนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำเพื่อทุกคนนะครับบนโลกนี้นะที่เล่นบน iPad นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ปรับ frame rate ที่สูงสุดในกราฟิกที่สูงขึ้นนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นกราฟิกที่สูงสุดนะครับก็จะรู้ดีว่าเหมือนกับคนละโลกเลยนะครับอย่างเวลาขึ้น scope เนี่ยตรงศูนย์เล็งนะครับมันจะเป็นแสงเลเซอร์แบบนี้เลยนะครับมีเงาวิบวับมากมายนะนี่แบบนี้เลยนะครับแต่เวลาปรับกราฟิกต่ำลงมานะครับศูนย์เล็งนั้นจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เฉยๆนะครับมันไม่ใช่เลเซอร์เหมือนกับกราฟิกสูงสุดนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าใน patch หน้านี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับโหมดที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นโหมด Matrix Arena นะครับซึ่งเป็นโหมดที่เหมือนกับ pubg New State มากๆนะครับ สำหรับซีซั่นหน้าหรือว่าซีซั่นยี่สิบ นะครับ ทาง Pubg Mobile จะมีการอัปเดตระบบซีซั่นใหม่นะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบซีซั่นนะครับ ดีไม่ดีนะครับ ระบบ rank หรือว่า ranked ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีถึง สาม ระดับในซีซั่นหน้าก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ในส่วนของภารกิจความสำเร็จนะครับ ก็จะมีเข้ามาใหม่ สอง ภารกิจนะ ก็คือให้คะแนนเพื่อนร่วมทีมนะครับ หลังจากจบการแข่งขันนะ แล้วก็จะมีได้รับแต้มชมเชยด้วยนะครับ สอง ภารกิจนี้นะครับ ในซีซั่นหน้านะครับสำหรับภารกิจนี้นะ และก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับ มันก็คือการเปลี่ยนซีซั่นเป็นซีซั่น อาร์ พี นะครับ อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตใหม่เกี่ยวกับซีซั่นนะครับ หลังจากเปลี่ยนซีซั่นมาแล้วนะครับ จะไม่ได้เป็นซีซั่นยี่สิบ นะ มันก็จะเป็นเริ่มซีซั่นหนึ่งใหม่เลยนะครับ อาจจะเป็นว่าซีซั่นหนึ่ง อาร์ พี อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ในโหมดใหม่ด้วยนะ สำหรับในเวอร์ชัน beta นะครับ แน่นอนว่าเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าเป็นเวอร์ชันที่ทดลองเล่นนั่นเองนะครับ ดูจากรายชื่อเพื่อนก็ติดบั๊กแล้วนะครับ แล้วก็บั๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มส่งข้อความนะครับ เราเอาไว้ตำแหน่งที่ไหนก็ตามนะครับ แม่งไม่ได้ย้ายให้เราเลยนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับที่เราอยู่ในเชียร์ปาร์คเลยนะครับ มันย้ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูกันอีกทีนะครับ ว่าบั๊กนี้จะหลุดเข้ามาใน patch หน้าหรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดเข้ามาก็แสดงว่าเขาไม่ได้แก้ไขนะ ส่วนบั๊กนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับ จะแก้หรือไม่ก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับ สำหรับ patch หน้านะครับ มีการอัปเดตค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่การกระโดดร่มนะครับ จะมีกระโดดร่มแบบ auto ด้วยนะครับ สำหรับชื่อเมืองนะครับ มันก็จะขึ้นแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นมองเห็นชื่อเมืองได้ง่ายนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิด minimap นะครับ ก็จะเห็นชื่อเมืองแล้วนะครับ สำหรับแสงสีเหลืองๆนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไรนะ ไอแสงเหลืองๆเนี่ย พอโดดมาถึงจุดแสงสีเหลืองนะครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาอาจจะเพิ่มกล่อง AirDrop มาก็เป็นได้นะใน patch หน้านะครับ อันนี้เขายังไม่เพิ่มนะ มีแค่แสงนะครับ ส่วนเพื่อนนะครับ ไม่เห็นเบอร์อยู่บนหัวแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะโหมดนี้หรือเปล่านะครับ แต่ยังเห็นรายชื่อใน minimap นะ ส่วนหน้าที่ของหมาใน map นี้นะครับ มันจะช่วยในการหาของให้เรานะครับ เหมือนกับการเอ็กซเรย์นะครับ ว่ามีของอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ทุกคนเห็นปะตอนนี้มันเห็น scope หก แล้วก็แม็กเทพนะครับ อันนี้เพื่อนไม่ได้ mark นะครับ หมา mark ให้นะว่าแม็กเทพตรงไหน scope หกตรงไหนนะครับ ก็อาจจะมีการแย่งหมากันเกิดขึ้นนะครับใน patch หน้านะ ส่วน เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ หรือว่าร้อยนัดที่เราคุ้นเคยกันเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดแล้วนะครับ ก็จะ drop ตาม map เลยนะครับ ไม่ได้มีตาม AirDrop เลยนะ สามารถฟาร์มตามบ้านได้เลยนะครับสำหรับปืน เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ ส่วนที่เราเห็น scope นี้ก็คือหมา mark ไว้ให้นะครับ ส่วนประตูของรถจะยิงได้เหมือน PUBG New State หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ หลังจากที่เรายิงประตูนะครับ ประตูก็ไม่ตกออกเหมือน PUBG New State นะ ประตูรถก็ยังปิดเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยเรื่องหมาใช่ไหมครับ ว่าหมามันยิงได้ไหมนะครับ หมาก็สามารถยิงได้นะครับ พอยิงเสร็จนะครับ มันก็จะมีกล่องแล้วก็มีของที่มันเก็บมานะครับ ส่วนหมานี้จะอยู่แค่ในโพชิงกินะครับ หากเราไปที่อื่นมันก็จะไม่ไปด้วยนะครับ ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ไม่ใช่ศัตรูนะ นี่คือเพื่อนของเรานะครับ มันจะไม่มีเบอร์อยู่บนหัวนะครับ แต่เห็นใน minimap เราไม่สามารถฆ่าเพื่อนของเราได้นะครับ แต่ระเบิดมือน่าจะฆ่าได้นะ สิ่งที่เข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโล่กันกระสุนนั่นเองนะครับสำหรับโล่กันกระสุนนี้จะ drop ใน map นะครับ แล้วก็หาค่อนข้างยากเหมือนกับคูณแปดเลยนะ นะครับ มันจะบอกนะว่าตรงไหนตั้งได้ตรงไหนตั้งไม่ได้นะครับ สามารถเลือกได้นะ ถ้าจุดไหนตั้งได้นะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือโล่กันกระสุนนะครับ
Mark the location.
กระจกของโล่ก็กันกระสุนเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถยิงทะลุได้นะ พอตั้งแล้วนะครับ ไม่สามารถเก็บได้นะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ อัปเดตต่อมานะครับ ในโหมดใหม่ก็จะมีรถไฟฟ้าด้วยนะ นี่ครับ มีรถไฟฟ้าหรือว่า บี ที เอส นะครับ อยู่ข้างในนี้กันกระสุนนะครับ สำหรับหมานะครับ มันจะมีอยู่ตามเมืองนะ ถ้าอยู่เมืองไหนมันก็อยู่เมืองนั้นเลยนะครับ ถ้าเราออกจากเมืองมันจะไม่ออกไปด้วยนะครับ สำหรับเส้นทางเดินรถไฟฟ้านะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสามสายนะ ก็จะมีสายสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวนะครับ อ่า จะมีทั้งหมดสามสายนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะขึ้นสายไหน มีประตูด้วยนะครับ เปิดได้ด้วยนะ อ้าว พอเปิดแล้วก็ลงเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อัปเดตต่อมานะครับ เราก็สามารถโยนยาให้เพื่อนได้แล้วนะครับ แบบเพื่อนอยู่อีกตึกเนี่ย เพื่อนไม่มียาใช่ไหม เราก็สามารถโยนให้เพื่อนได้นะครับ โยนได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาพารายาน้ำ First Aid นะครับ เฮ้ย โดนอะไรชนวะ โอ้โห โดนรถไฟฟ้าชนนะครับ เมื่อกี้ รถไฟฟ้าชนไม่ตายนะ เมื่อกี้มันชนทะลุรถดาเซียเรามาด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นตอนชนไม่ชัดใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะจอดให้ชนเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โห เหยียบทะลุไปเลยนะครับ สรุปก็ไม่สามารถขวางรถไฟฟ้าได้นะครับ มันวิ่งได้ตลอดเลยนะ ไม่มีอะไรที่จะขวางทางมันได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกระจกหน้าต่างนะครับสำหรับหน้าต่างจะไม่ได้มีทุกหลังนะครับ จะมีเฉพาะหลังใหญ่แบบนี้นะครับ อ่าสามารถปาระเบิดใส่กระจกแตกได้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมเขาไม่เพิ่มให้ทุกหลังนะครับ ถ้าเครื่องของใครนะครับที่เล่น pubg แล้วกระตุกอยู่แล้วนะ ถ้าเขาเพิ่มกระจกให้ทุกหลังนะครับ ผมบอกกันเลยว่า เครื่องนั้นนะครับจะไม่สามารถเล่น pubg ได้เลยนะครับ ยิ่งกระตุกเข้าไปใหญ่นะ นี่แหละครับเขาถึงเพิ่มให้แค่เป็นบางหลัง เพื่อทดสอบว่าของเรานั้นจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองปีนทะลุกระจกกันนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าประโยชน์ของกระจกคืออะไรนะครับ หลักๆก็คือมีไว้เท่ๆเฉยๆนะครับ มีหน้าต่างมันก็ต้องมีกระจกใช่ไหมมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นบ้านมีทางออกมันก็ย่อมมีประตูอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองโยนยาเข้าหน้าต่างดูนะครับ ว่าโยนทะลุได้ไหม โยนทะลุได้นะครับสำหรับกระจกตัวนี้นะครับ มันไม่ได้กันอะไรเลยนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเพื่อความสมจริงเท่านั้นนะครับ อัปเดตต่อมานะครับ ก็คือท่ากระโดดกบนั่นเองนะครับสำหรับท่ากระโดดกบยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาปรับใหม่มาให้มันนอนนะครับ กระโดดกบปุ๊บมันจะยืนทันทีเลยครับ แบบนี้เลยนะ อัปเดตต่อมานะครับ มันก็จะมีกล้องส่องทางไกลเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีเฉพาะโหมดนี้หรือว่ามีทุกโหมดนะ สำหรับกล้องส่องทางไกลนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างโกงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ครับหนึ่งนะครับก็คือ
Watch out!
mark ตำแหน่งศัตรูนะครับ มันจะเห็นเป็นตัวแดงๆทะลุแบบนี้เลยนะครับ
Watch out!
ต่อมาก็คือการ mark ตำแหน่งรถนะครับ มันจะมองทะลุเห็นเลยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ย
Marked a vehicle.
mark แค่นี้มันก็ปกตินี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู option ที่ว่ามันโกงกันเลยดีกว่านะครับ option ที่ว่าก็คือเวลาทำ damage นะครับ มันจะ mark ให้ทันทีนะครับ โดยอัตโนมัติหากเรามีกล้องอยู่ในตัวนะครับ เห็นไหมครับ ยิงปุ๊บคือ mark ปั๊บเลยนะครับ เพื่อนจะเห็นทันทีว่าเรายิงใครนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เวลาเล่นในโหมดเดี่ยวอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แต่ถ้าเอาไปเล่นในโหมดทีมนะครับ จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เวลายิงปุ๊บเนี่ยมันก็จะ mark ให้เพื่อนรู้ทันทีนะครับ ว่าเรายิงใครนะ ถ้าเรายิงไม่โดน mark ก็จะไม่ขึ้นนะครับ mark จะขึ้นก็ต่อเมื่อเรายิงโดนเท่านั้นนะครับ เรายังไม่ได้รีวิวมอไซค์อวกาศเลยนี่หว่า เดี๋ยวเรามารีวิวมอไซค์อวกาศกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เสียงค่อนข้างเบานะครับ นุ่มนวลกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับ ก็จะเท่ากันเลยกับมอไซค์สองล้อนะครับ แต่คันนี้ขับง่ายกว่ามากๆเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดจัมป์นะหรือว่าจุดกระโดดนั่นเองนะครับ ถ้าโหมดสวนสนุกใช่ไหมมันก็จะโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตกลงมาครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ โดดขึ้นบนฟ้านะอันนี้อาจจะไม่เห็นกล่องแคปซูลนะครับ มันน่าจะบั๊กนะ พออยู่จุดที่สูงสุดนะครับหรือว่าจุดที่กำหนดมันก็จะปล่อยเราลงมานะครับ ตอนตกลงมานะครับมันก็เหมือนกับการโดดร่มปกตินะก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากมายนะครับเหมือนกับการโดดร่มปกติเลยนะครับ เราจะลอยไปตรงไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะ ส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะก็ตั้งไว้เฉยๆนะครับยังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปขับมอไซค์กันต่อเลยดีกว่านะสำหรับมอไซค์ของเรานะครับไม่สามารถเหยียบศัตรูหรือว่าชนศัตรูได้นะครับ สำหรับเวลาที่เราชนะหรือกินไก่นะครับมันก็จะมีปุ่มหุ่นทองคำมาให้เรากดนะจากนั้นก็จะมีหุ่นขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ
We are number one.
สำหรับประโยชน์ของมันนะครับหลักๆก็เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ ยิงก็ไม่ตายนะครับเอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโชว์แค่นี้นะครับนี่คือประโยชน์ของหุ่นทองคำนะ แล้วก็จะมีอัปเดตใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะว้าวสำหรับทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ไจโรนะครับนั่นก็คือปรับความไวแบบกำหนดเองเฉพาะปืนได้นะครับสำหรับปัญหาโลกแตกของคนเล่นไจโรนะครับมันก็คือการเล่นปืนกลแล้วก็ปืนสไนนะครับบางทีคนที่เล่นไจโรใช่ไหมเขาจะปรับคูณสี่นะครับติดกับ เอ็ม โฟร์ แล้วใช้ไจโรกด scope สี่นะแต่พอไปเล่นกับ sniper นะครับกลับกลายเป็นว่าเล่น sniper ไม่ได้เลยนะครับพอมีการอัปเดตตัวนี้มานะครับคนที่เล่นไจโรก็จะสามารถเล่น sniper ได้อย่างเทพเลยนะครับสำหรับ patch หน้านี้บอกกันเลยว่าเป็นการอัปเดตที่โคตรเยอะมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการตั้งการเก็บเองได้นะครับอย่างเช่นผมเซต เอ็ม โฟร์ ไว้แบบนี้นะครับหรือว่าติดปลอกลดแสงไว้นะสมมติว่าเราเก็บคอมเพลนมาก่อนนะครับหากตัวละครของเรานะครับวิ่งไปเจอปลอกลดแสงมันจะติดตั้งปลอกลดแสงแทนที่โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับการสปอย patch ใหม่ในคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ